สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาทำอะไรเอ่ย มีน่องไก่ มีเต้าหู้ที่ทอดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีผักชีไว้สำหรับโรยหน้าค่ะ มีไข่ต้มของเรา และพระเอกของเราก็คือผงพะโล้สามเกลอนะคะ แล้วก็เครื่องพะโล้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราเอาเครื่องลงไปผัดกันเลยค่ะ ฉบับเร่งด่วนของคนในต่างแดนอีกแล้วค่ะทุกคน มามาค่ะ ไปผัดกันค่ะ ลงไปนะคะ แล้วก็เอาสามเกลอเครื่องพะโล้ของเราลงไปผัดเลยค่ะ สามเกลอแล้วก็เครื่องพะโล้นะคะ ลงไปผัดเลยค่ะ ให้หอมๆนะ ผัดเครื่องของเราหอมแล้วนะคะ ก็เติมน้ำลงไปนะ ของเราเดือดได้ที่แล้วก็นำน่องไก่ของเรานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่น่องไก่ของเราลงไปแล้วนะคะ เราก็มาปรุงรสกันด้วยซีอิ๊วดำค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ค่ะ ตาลค่ะ ชอบหวานเยอะใส่เยอะค่ะ ชอบหวานน้อย รสดีค่ะ ชอบก็ใส่ ไม่ชอบไม่ต้องใส่ค่ะ ตามด้วยไข่ไข่ต้มสุกของเรานะคะ ชอบไข่ไข่เยอะก็ใส่ลงไปเยอะๆเลยค่ะ เต้าหู้ทอดสุกของเราค่ะ ปรุงรสได้ตามชอบแล้วก็ต้มให้พี่เขาไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะทุกคน เคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน พะโล้น่องไก่ของเรานะคะ ฉบับคนต่างแดนอีกแล้วค่ะ แต่คนต่างแดนนะคะ ดีใจหลายๆค่ะ ได้กินพะโล้น่องไก่อร่อยอร่อยอย่างนี้ค่ะทุกคน มามามาค่ะ ตักข้าวร้อนๆรอนะคะ มาทานด้วยกันค่ะทุกคน มากินพะโล้น่องไก่ด้วยกันจ้า